น้องหงพันล้าน
ตัวนี้ชื่อน้องหงพันล้านค่ะ
น้องเอ็มได้มาจากที่ไหนอะคะหนู
ก็พี่อู๋เขาแนะนำมาได้มาจากคอก30,000ขอนแก่นนะครับ
อ๋อได้มาไกลมากเลยนะคะ
ครับ
ตอนนั้นค่าตัวนี่ของเขาแพงไหมคะตอนนั้นค่าตัวสำหรับน้อง
ตอนได้มาก็400,000กว่าๆครับ
น้องหงเนี่ยเหรอคะ
ครับ ตอน11 เดือนนะครับ
อืมอันนี้เป็นทายาทของเบิ้มพันล้านใช่ไหมคะที่โอ
ครับเบิ้ลพันล้านครับ
้
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมควายของน้องหมวยแล้วก็น้องเอ็มนะคะซึ่งอยู่ข้างๆคุณแม่แล้วก็น้องเต๋อนะคะและนี้เราตั้งอยู่ที่ไหนคะน้องหมวยพื้นที่ตรงนี้
ตรงนี้คือบ้านเบิกค่ะ
บ้านเบิก
บ้านเบิกลพบุรีค่ะอำเภอท่าวุ้ง
อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะคะซึ่งควายของน้องหมวยนี่ก็คือน้องหมวยกับน้องเอ็มนี่ก็กำลังจะเริ่มพัฒนาควายงามกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นชื่ออะไรคะน้องหมวย
คือน้องหงพันล้าน
ตัวนี้ชื่อน้องหงพันล้านค่ะ
น้องเอ็มได้มาจากที่ไหนอะคะหนู
ก็พี่อู๋เขาแนะนำมาได้มาจากคอก30,000ขอนแก่นนะครับ
อ๋อได้มาไกลมากเลยนะคะ
ครับ
ตอนนั้นค่าตัวนี่ของเขาแพงไหมคะตอนนั้นค่าตัวสำหรับน้อง
ตอนได้มาก็400,000กว่าๆครับ
น้องหงเนี่ยเหรอคะ
ครับ ตอน11 เดือนนะครับ
อืมอันนี้เป็นทายาทของเบิ้มพันล้านใช่ไหมคะที่โอ้แล้วทำไมถึงแบบว่าน้องเอ็มเริ่มศึกษาในการเลี้ยงควายนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ครับเบิ้ลพันล้านครับ ก็เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อเริ่มเลี้ยงปีนี้เหรอคะ
ครับเพิ่งจะเริ่มเลี้ยง
และอะไรคือทำให้น้องเอ็มหันมาเลี้ยงควายอะ
ผมเลี้ยงห่านอยู่แล้วลูกค้าห่านผมเนี่ยเขาเลี้ยงควายด้วยอย่างเงี้ยผมก็เอ้ยมันควายมันสวยดีเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ใหญ่ด้วยเห็นแล้วก็เริ่มศึกษาเลยครับเริ่มศึกษาแล้วก็หาซื้อ แบบตัวที่สวยๆไงครับ
อืมแล้วในการที่น้องเอ็มที่จะซื้อควายสวยๆอย่างตัวเนี้ยคือพี่มองว่าโอเคเลยสวยงามมากเลยตัวเนี้ยคือน้องเอ็มศึกษาทางด้านไหนบ้างคะ
จากคนที่เขาเลี้ยงมาก่อนนะคะ
ครับ ครับ
อืมนี่อันนี้คือคนเลี้ยงนะคะคือน้องหมวยจะเป็นคนเลี้ยง
ครับ
น้องเอ็มจะเป็นคนซื้อหาข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าริเริ่มพัฒนาด้วยกันทั้งคู่ซึ่งทั้งคู่นี่ก็ยังอายุไม่เยอะนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วน้องหมวยนี่เลี้ยงนี่คือเลี้ยงเขาแบบค่อนข้างเลี้ยงธรรมชาติหรือว่ายังไงอะคะคือแบบปล่อยเขาธรรมชาติหรือว่าให้อาหารอะไรบ้างอะคะหนู
บ่อยเช้าเย็นนะ
ก็ปล่อยเป็นเวลาค่ะ เช้าก็ประมาณ2
อืม
ชั่วโมงให้เขาเล็มหญ้าแถวเนี้ยค่ะ แล้วก็นอนแช่น้ำแช่โคลนก็ให้เขารีแลกซ์อะค่ะ
อืม อืมก็เขาจะได้ไม่เครียดเนาะเออ
ค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะ ก็มีเวลาให้เขารีแลกซ์แล้วก็พาไปอาบน้ำแล้วก็เข้าคอกให้อาหารให้ฟางเขาค่ะ
อื
กลางวันเขาก็จะนอน
ม ดูลักษณะของเขายังไงคะที่แบบว่าจะมาเป็นพัฒนาของบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็ได้รับคำแนะนำจากพี่อู๋เขาแนะนำแต่ผมก็ดูไม่เป็น <laughs> ดูไม่เป็นนะครับเขาครับ
อ๋อ ดูไม่เป็นแล้วเราค่อยมาศึกษาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ ครับตัวนี้ก็ตัวแรกเลยแบบครับ
ก่อนจะซื้อก็เอามาเทียบกันหลายๆตัวค่ะ
ก็คือ มาเทียบไปหลายตัวครับ
แบบว่าเราก็ปิ๊งไว้หลายๆตัวเอา
คือ
ประมาณ 4-5 ตัวแล้วก็เลือกตัวที่สวยที่สุดนะครับ
มาเลือก เลือกจนเหลือตัวเดียว
ครับเอามาดู
อืมก็คือแบบว่าหาข้อมู
ตัวที่ถูกใจที่สุดครับ
ลจาก ในเน็ตในอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
มาเทียบเปรียบลักษณะของสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับไปดูคนที่เขาขายครับมีอยู่สี่ตัวเงี้ยก็ดู ก็แบบคัดมาแล้วก็สี่ตัวนี้มันเลือกเป็น
อืม
เหลือตัวเดียวครับ ครับ ก็ได้ตัวนี้มาตัวแรก
ตัวแรกก็ราคาก็ยังถือว่า400,000นี่ก็ยังกลางๆอยู่เนาะ
ครับช่วงนั้นราคายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ
ใช่แต่ตัวเนี้ยน่าจะประมาณ ห้าขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้นะคะ
ครับ แต่ยังไม่มีราคาครับตอนนี้
อันนี้คือ ประมาณกี่ปีนะน้องเอมตัวนี้
อันนี้1 ปี 5 เดือนกว่าๆครับ
โอ้โหตัวเขายังใหญ่มากเลยอ่ะ
ตอนมายังตัวเล็กอยู่เลย
ค่ะ
เออใหญ่มากเลยตอนนี้นะปัจจุบันนี้คือ
<chuckles>
ครับ
เขาใหญ่จริงๆเลยสมเป็นทายาทของเบิ้มพันล้านจริงๆดูบั้นตูดของเขานะคะ
ใช่
ครับหางยาวๆ
นี่บั้นตูด หางใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าบั้นตูดเขางามมากเลยอ่ะแล้วหลังตรงแบบว่าค่อนข้างที่แบบมองดูแบบหลังตรงมากเลยอะค่ะ ปีหน้าอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการผสมพันธุ์ได้แล้วอะ
ครับ
เราเล็งที่จะแบบว่า หาพ่อพันธุ์นี้ใส่อะไรของเขาอะคะน้องเอ็มได้ศึกษาตรงนี้หรือยังอะคะ
อืม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มองเลยเพราะกะจะให้ครบ3
โอ้มัน
ปีก่อนแล้วค่อยเริ่มมองเลยครับให้อายุเขาครบ3
อ๋อ
ปีแล้วค่อยจะ
อันนี้เท่ากับว่าปี5 เดือนเนาะก็
ครับอีกหลาย
ค่ะ
ปีหน้าก็เท่ากับปีถัดไปอะไรอย่างเงี้ย
ปี ครับปีถัดไป
แต่เต็มที่ไปก็สามปีจริงสองปีกว่า
ครับ 3 ปีถึงจะผสมนะครับ
2 ปีกว่าก็เริ่มผสมได้นะบางสายพันธุ์บางที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อืม
เมื่อถึงเวลากำหนดผสมพันธุ์อย่างเงี้ยเอ็มอยากจะเอาสายพันธุ์ไหนมาใส่
ครับ
ระหว่างทายาทเจ้าเบิ้มพันล้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้เพื่อที่จะปรับพัฒนาโครงสร้างของเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดูแบบ พวกสายอุทัยหรือแบบพ่อแกนแชมป์ในอนาคตที่ประกวดได้รางวัลเนี้ย
อืม ดูเขาเชื่องมากเลยนะคะ
ครับ
ขนาดว่ามาน้องเอ็มเริ่มจะพัฒนามาจริงๆกี่ปีกี่เดือนนะ5 เดือน
5 เดือนประมาณ 5 เดือน
ครับ5 เดือน
เป็นวัยรุ่นที่แบบว่ากล้าท้าทายมากเลยนะคะคือแบบว่าน้องหมวยก็เพิ่งจะอายุ25น้องเอ็มก็28เองนะคะคือแบบว่าวัยนี้กำลังแบบ
ครับ
วัยหนุ่มสาวที่แบบหันมาเลี้ยงควายค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยอะจากที่พี่เคยไปมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนวัยรุ่นเริ่มหันมาเลี้ยงควายกันเยอะจริงๆอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างน้องหมวยนี่คือแบบน้องหมวยทั้งเลี้ยงห่านด้วยเลี้ยงควายด้วยน้องหมวยแบ่งเวลายังไงอะคะในการที่แบบว่าเลี้ยงห่านพี่มองดูห่านก็ตั้ง100 กว่าตัวอย่างเงี้ยแล้วควายด้วยอะไรด้วยน้องหมวยแบ่งเวลา section ยังไงระหว่างเลี้ยงห่านกับเลี้ยงควายมันแตกต่างกันไหม
ไม่แตกต่างกันมากอะค่ะคือตื่นเช้ามาถ้าเอาควายไปปล่อยไปนอนโคลนเราก็จะมีเวลา
อืม
เพื่อจะมาดูน้ำห่านดูข้าวห่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ระหว่างที่ควายเขาแช่โคลนเราก็มีเวลาอีก
ระหว่างเลี้ยงควายกับเลี้ยงห่านเนี่ย น้องหมวยในความคิดของน้องหมวยนะคือแบบว่ามันเป็นสามารถการเลี้ยงเหมือนกันอย่างเงี้ยคือแบบควายกับห่านเนี่ยคืออันไหนมันเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากกว่ากันนะคะหนู
ง่ายทั้งคู่
หนูว่ามันง่ายทั้งคู่อะค่ะเพราะว่าเขาไม่ต้องมาดูแลอะไรมากเพราะว่าเราเน้นธรรมชาติอะค่ะเพราะว่าถ้าเขาอยู่ตามธรรมชาติเขาก็จะไม่เครียดถ้าพอทีนี้เขาไม่เครียดสุขภาพเขาก็ดีเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากอะ
ดูลักษณะลำตัวของเขานะคะคือแบบว่าอันนี้เขาสมบูรณ์มาก
ค่ะ
น้องหมวยเลี้ยงดี
<laughs> ค่ะก็เต็มที่อาหารเต็มที่ฟางหญ้าเต็มที่ค่ะเพราะว่าเรามีแปลงหญ้าเป็นของตัวเองเป็นแปลงหญ้าหวาน
อืม
เราปลูกไว้อีกที่หนึ่งเราก็ให้ตอนแรกเราปลูกให้ห่านอยู่แล้ว
อืม
ห่านกินไม่ทัน
ใช่ห่านกินไม่ทัน
ห่านกินหญ้าด้วยเหรอ
กินค่ะเขาเนี่ยปล่อยเขาเดินเขาก็กินเขาเลี้ยงง่ายเหมือนควายเลยค่ะ
ครับ ส่วนมากจะกินหญ้าครับชอบกินหญ้า
กินหญ้ากินข้าวเปลือก
เป็นหญ้าอะไรอะคะ
เนี่ยค่ะหญ้าตามพื้นเนี่ยค่ะ
หญ้าตามพื้นหญ้าหวานหญ้า
หญ้าแพรกหญ้าหวานทุกหญ้าค่ะ
อ๋อ
ครับ
เขาก็ดึงกินดึงกินดึงดึงดึง ค่ะ
อย่างนี้ก็คือแบบว่าเราก็ไหนๆก็เลี้ยงห่านแล้วเลี้ยงควายอีกสักอย่างคือเขากินอาหารคล้ายๆกัน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะเขา
ครับ
อ๋
อาหารคล้ายกัน
กินอาหารคล้ายๆกัน
อ
ฟางก็กินครับห่านฟางอยากเหลือจากควายเงี้ยก็ไป่ให้ห่านกิน
ใช ฟางเขาก็กิน
อ๋ออย่างนี้ก็ two in one เลยดิ
ผักปอดก็กินค่ะ
ครับมันเข้ากัน
เออ เออดีจังเลยมีหน้าถึงเลี้ยงสามารถเลี้ยงควบคู่กันไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เลี้ยงควบคู่กันได้ค่ะ
โห
แบบควายกินหญ้าเหลือไงครับก็ไปให้ห่านห่านกินหมดครับ
ห่านก็กินหมด <laughs> ใช
อืม ดีจัง่เลยนิ่งมากเลยอะน้องหงนิ่งมากจริงเลยอะ400,000นี่แล้วอย่างเงี้ยคือพี่เห็นน้องหมวยถ่ายรูปกับเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยมีคนมาสนใจเขาไหมสนใจที่จะมาแบบขอซื้อต่ออะไรอย่างงี้ไหม
มีเยอะค่ะมีให้เปิด้ราคาเยอะเหมือนกันแต่ว่าเราก็ยังอยากเอาไว้พัฒนาของเราอยู่อะค่ะเพราะว่าเราก็
โอ อืม
ชอบแล้วค่ะเราเลือกแล้วเราก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะ
คือคนอยากให้เปิดราคานี้เปิดราคาค่อนข้างเท่าไหร่น้องหมวย
<laughs>
กี่แสน600,000
ก็น่าจะ
<laughs>
700,000 <laughs> อุ้ยเป็นล้านแล้วเหรอเนี่ย
ก็น่าจะเจ็ดหลักอะค่ะ
ครับ
ใช่เพราะว่า
อืม
หนูว่าเขาก็ไปได้เยอะอะค่ะ
แต่ก็มีคนมาให้ราคาไว้สูงอยู่ครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ครับ
อืมโอ้ยอย่าเพิ่งเปิดเลยถ้าเราจะคิดจะพัฒนาข้อของเรา
ครับ ครับ
ใช
ไอ้บ้านขอ่งเราอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเปิดเพราะว่าพี่มองดูแล้วโครงสร้างของเขาดีแล้วเป็น
ครับยังไปได้อีกไกล
ไปได้อีกไกลแล้วเพิ่ง1 ปี5
ใช่
เดือนเองแล้วเขาแบบว่าจะต้องส่งลูกที่ดีแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าโครงสร้างของเขาได้หมดแล้วอะค่ะเดี๋ยวนี้หาแม่
ใช่
ครับ
พันธุ์แต่ละตัวนี่ค่อนข้างยากมากเลยนะ
ยากค่ะและราคา
ครับหายาก
คะคือแบบ
ก็สูงมากถ้าสวยๆเลย
ใช่ ควายแบบว่าตอนนี้แม่พันธุ์นี่ราคาค่อนข้างแรงมากเลยและกว่าจะหาแม่พันธุ์ที่ถูกใจเรามันยากสำหรับณปัจจุบันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ดูบั้นตูดของเขาว่าสวยชอบมากเลยอะ
<laughs>
สวยจริงๆอะ อย่างนี้น้องหมวยก็คุกคีกับเขาทุกวันเลยสิคะเนี่ยตอนนี้
ใช่ค่ะก็เขานอนก็ขึ้นไปขี่หลังได้
อ๋อตัวเนี้ยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเขานอน
อาบน้ำให้เช้าเย็น
อาบน้ำเช้าเย็น
โหดูเขาเชื่องมากเลยอะเริ่มแบบว่าคุ้นเคยกับคนมากแล้วอะค่ะ
ค่ะเพราะตอนแรกเขามาอยู่ตัวเดียวด้วยไงคะเขาก็เลยจะติดคน
อื ม อืม
ทีนี้ก็หาเพื่อนให้เขา
อย่างนี้หมวยก็มาคุยกับเขาแบบทุกวันทุกวันอ๋อโหอย่างนี้อยู่กับหมวยแบบให้นานๆไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
หนูก็ผูกพัน5 เดือนก็รักขนาดนี้
โอ้น่ารักมากเลยดูสิ ชอบอ่ะพี่ยังชอบเลยอ่ะมาไม่เท่าไหร่พี่ยังชอบเขาเลยอ่ะคิดดูสิ
<laughs> หมุนหมุน
แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อให้เนี่ยเอ็ม
พี่อู๋ตั้งให้
พี่อู๋ตั้งให้
<laughs> พี่อู๋ตั้งให้ชื่อให้ชื่อหงทีนี้พ่อเขาพันล้านเราก็เติมพันล้านให้
อ๋อ อ๋อหงพันล้าน
ครับ
<laughs> ค่ะ
อืม
พ่อเขาเบิ้มพันล้านก็ให้เป็นน้องหงพันล้านไปเลย
ควายพัฒนาแบบว่ามีลูกได้20กว่าปีอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาส่งลูกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ไม่กี่เดือนก็เนาะ
ครับ
ค่ะ
เห็นเลยอ่ะผลประกอบการเห็น
ใช่ เขาเปลี่ยนแปลงเรื่อย
ใช่ อันนี้น้องเอ็มกับน้องหมวยก็ได้แม่พันธุ์นี้มาจากที่ไหนอะคะหนู
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ได้มานานยังคะตัวนี้
ครับ ได้มา
ๆประมาณเดือนสิงหา
สิงหาครับ
ก็ประมาณ3 เดือนกว่าๆนะคะตัวนี้นี่ได้มานี่ราคาแพงไหมน้องเอ็ม
อันนี้ได้มาแค่40,000ตอนได้มามันไม่สบายครับมันไม่สบายแบบเขา
เคย
สันนิษฐานว่ามันน่าจะกินแบบ
สิ่งแปลกปลอม
สิ่งแปลกปลอมเข้าไปพวกเชือกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ40,000เองเหรอคะ
ครับเอามารักษาครับ
อ๋อ
ก็
แต่ตอนไปถามซื้อแบบเขาทีแรกเลยอ่ะ
เป็นควายชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะน้องหมวย
ใช่ค่ะไปถามซื้อทีแรกเขาขาย250,000
โอ้
แต่ว่าตอนนั้นเขาไม่สบายไงคะเขาก็เลยบอกว่าให้หายก่อน
อ๋อ อืม
เดี๋ยวจะขายแต่ว่าทีนี้เขาไม่หายไง
ตอนแรกก็กะจะเอามาผ่าแหละกะจะมาผ่า
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอามารักษาเอง
ดูสิ่งแปลกปลอมเนี่ยครับ
อ๋อก็คือเขาก็เลยขายให้เลยค่ะ40,000
ก็เลย ใช่ค่ะ
ให้คือเรามารักษาเองอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือตอนมาคือเขายังไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่
ครับผอมเลย
เขายังป่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเขาแข็งแรง
ใช่ค่ะแล้ว
แข็ง
ขึ้น
โอ๊ยน้ำตาไหล
แรงนะครับ
หายจากโรคอะไรแล้วใช่ไหมคะเนี่ยคือ
ครับหายมาเลยครับ
หายแล้วค่ะ
โอ้น้องเอ็
ตอนแรก
มดูแลยังไงอะคะ
ก็ปรึกษาหมอปรึกษาอะไรให้เขามาช่วยดูครับแล้วหมอเขาสันนิษฐานว่าเป็นพยาธิก็เลย ฉีดพยาธิชุดใหญ่ไปก็เลยหายเลยครับ
อ๋อก็คือพยาธิทุกชนิดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
ค่ะแต่เขาเป็นพยาธิเม็ดเลือดค่ะตัวเนี้ย
อ๋อ อืม ก็เท่ากับว่าจากราคา200,000กว่าบาทได้ราคามา40,000นี่โอ้โหโคตรโชคดีมากเลยอะค่ะแล้วตอนนี้คือเราเห็นแล้วเรายังไงถึงอยากได้เขาทั้งที่เขาป่วยอยู่อะคะน้องเอ็ม
ค่ะ
เขาจ่ายลูกดีครับ
แล้วเราทราบได้ไงคะว่าเขาจ่ายลูกดีเราไปศึกษา
ผมติดตาม ตัวนี้มาอยู่แล้วก็ไล่ลูกเขาครับ
ติดตามเจ้าของ
อื
ไล่
ค่ะ
ม
ตามดูลูก ตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับ
อ๋อก็คือน้องเอ็มคือมีการศึกษาแม่ของเขาไปแล้วแล้วคือ
ครับ ศึกษาลูกของเขามาครับ
ศึกษาลูกด้วยว่าคือเขาการจ่ายลูกของเขาดี
ใช่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือมีลูกทุกปีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับวันนี้มันเพิ่งมีไปแล้วสองตัวอันนี้ตัวที่สามในท้องครับ
อืม อ๋อนี่คือท้องอยู่
ตัว ครับ
ท้องอยู่ค่ะ
อ๋อโชคดี two in one เลยอ่ะก็
ครับ
ท้องใหญ่ห้างนาอยู่
รอลุ้น ใหญ่ห้างนาด้วย
ค่ะ
ครับ
โอ้โหโชคดีมากเลยอะโชคดีสองชั้นเลยอะค่ะหนึ่งราคาเรื่องราคาแล้วก็มีท้องด้วยอะไรด้วยโอ้โหแล้วก็ท้องของใหญ่ห้างนาซึ่งตอนนี้คือแบบว่าคนก็เริ่มจะมาพัฒนาด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้โหเราตอนนี้เราก็คือมารอลุ้นว่าในท้องนี่จะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียอีกรอบนึง
ใช่
ครับ
ค่ะ
อืมเพราะ
แต่ซาวดูแล้วเขาก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะลูก
อ๋อคือเราซาวเขาด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าเขาป่วยไงคะเราก็กลัวลูกเขาจะไม่สมบูรณ์เราก็
กลัวลูกจะหลุดหรืออะไร
อืม ก็เลยซาวไปในตัวด้วยอะไรเงี้ยว่าตอน
ค่ะ
ครับ
นี้คือลูกของเขาก็แข็งแรงสมบูรณ์
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โชคดีมากเลยอ่ะการจ่ายลูกของเขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญน้องเอ็มซื้อมาค่อนข้างราคา
ครับ
โอ้โห
ครับกะจะเอามาเป็น
แค่ณปัจจุบันนี้หาไม่ได้อ่ะ
ครับตัวนี้ก็เอากะเอามาเป็นครูด้วยครับแบบฉีดยาเองอะไรเองหมดเลยครับ
อืมก็คือแบบ
ค่ะ
รักษาเองครับ
ศึกษาคือจะพัฒนาคือการ ฉีดยาวัคซีนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับฉีดยาเองแล้วก็ดูแบบอาการเขาตอนแรกก็เส้นเลือดที่ตาก็ไม่มีเลยแบบ
เป็นพยาธิเม็ดเลือด
ในเลือด ครับพยาธิเม็ดเลือดครับ
อื
เลือดเส้นเลือดตา
ม
ซีดหมดเลยทั้งตัวเลย
ไม่มีเลยซีดหมดเลย
อืมอย่างนี้เราก็ค่อยฟูมฟักเขามาพัฒนาเขาให้ดีจนหายขาดขนาดนี้ได้ถือว่าเก่งมาก
ครับ ครับ ตอนนี้เส้นเลือดตาก็เต็มหมดแล้ว
อีกแค่ 3 เดือนกว่าๆเองอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับ
นี้โอ้โหหายเร็วมากเลยอะ
ค่ะ <chuckles>
แต่ควายไม่เหมือนโซนอีสานเลยอะตัวเนี้ย
ครับ
<laughs> คือหน้าตาเขามาโซนภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออ เราก็ไปไกลเหมือนกันเนาะไปทางอีสานไปอะไรเงี้ยเราไปดูเองเลยหรือว่า
อ๋อ
ดู
Facebook
ผ่าน
ดูผ่าน Facebook แล้วเรา
<laughs>
ครับ
ดูผ่าน Facebook ก่อนแล้วเราค่อยไปเห็นตัวจริงเขาหรือว่าเขามาส่ง
เขามาส่งครับแต่อันนี้หลักๆก็ดูลูกเขาครับ
เขามาส่ง
อ๋
ดูลูกเขาแม่ผม
ดูลูกเขา
อ
ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่หลักๆดูลูกเขา
ค่ะ
โอ้ยน้องเอ็มก็โชคดีนะส่วนมากคนที่ดูผ่าน Facebook ส่วนมากก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ประสบผลสำเร็จอย่างเงี้ยคืออาจจะแบบ 50/50
ครับ
เออ
อ่าโดนหลอกบ้างโดนอะไรบ้างนะ
ก็มีบ้าง ก็เคยคืนไปตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
เอ้าเคยโดนเหมือนกันเหรอคะ
เคย
บอกเขาบอกความสูงไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อพี่นึกว่าแบบว่าจะโชคดีเต็ม100%นะเนี่ย
<laughs> ก็ต้องมีบทเรียนกันนิดหน่อย <chuckles> ค่ะ
อ๋อ ก็ยังบอกโอ้โหโชคดีมากเลยอะที่แบบว่าเออไม่ค่อยเจอแบบว่า50/50อย่างที่เพราะว่าคนในปัจจุบันคือผ่านทางเฟซส่วนมากจะโดนหลอกกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะแบบคือ
ต้องเน้นไปดูตัวจริงดีกว่าครับ
ใช่ใช่คือไม่ตรงลักษณะที่เราต้องการด้วยตามที่เขาแบบโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับต้นเดือนมกราก็คลอดแล้วนะ
<chuckles>
ต้นเดือนมกราเนี่ยครับ
โอ้โหลุ้นช่วย
ครับลุ้น
ลุ้นลุ้นมาก
ลุ้นช่วยลุ้นมากเลย
ลุ้นครับ
<chuckles> แล้วไม่เคยทำคลอดมาก่อนด้วย
อ่ะคือว่า แต่ธรรมชาติของเขาเขาจะคลอดเองอะเนาะ
อ่
ครับ
อื
า
ลูกตัวแรกเขาก็ลูกเผือกครับ
ม อ๋อ
ได้ลูกเผือก
ครับ ผสมกับ
ผสมพายแก้ว
พายแก้วครับ
อ๋อไผ่แก้วของคุณอู๊ดอันนี้ก็รอลุ้นทายาทของใหญ่ห้างนา
ครับ
ค่ะ <chuckles>
ไปทางใหญ่ห้างนาก็ตัวใหญ่นะ
อืม
ค่ะ
ตัวใหญ่เพราะว่าควาย 90%นี้จะไปทางสายพ่อ 2 in 1 มากเลยอ่ะ 3 in 1 เลยอ่ะคือแบบได้ทุกอย่างได้ราคาที่ค่อนข้างที่
ค่ะ <chuckles>
ไม่แพงมากไม่แรงมากด้วยแล้วก็แบบมารักษาหาแล้วก็มีน้องอีกอะไรอย่างเงี้ยโห
ครับ ครับพอตอนมากินอะไรไม่ได้เลยครับต้อง
ต้องยัด
อืม
ป้อนช่วยป้อนนะครับ
กอก
อืม
ตอนแรกก็คือแบบถ้าตายก็กะจะฝังครับ
อืม
พอดูแล้ว ไม่นึกว่ามันจะหายด้วย
อืม
โหถือว่าโชคดีมากเลยอะตอน
ครับ
ค่ะ
แรกที่
ตอนมาตัวเหลืองหมดเลยครับตัวเหลืองซีด
ตัวเหลืองผอม
ครับ
แล้วเอ็มถึงไงถึงแบบทั้งที่รู้ว่าเขาป่วยอย่างเงี้ยทำไมเอ็มถึงอยากได้เขาอีกอะเพราะอะไรอะคะคือแบบเวลาก็มาถ้าเอาเขามาเรายังไม่รู้เลยว่าหนึ่งจะรักษาเขาหายไหมสองจะแบบจะไปยังไงจะรอดไหมจะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ยังกล้าที่จะเอาเขามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็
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 คือ
นี่อยากเอามาเป็นครูด้วยอยากเอามารักษาด้วย
สงสารด้วย <chuckles>
อ๋อ
มือตัวเองไงครับ
สง
อ๋อความสงสารเขาด้วย
สงสารเขา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ด้วย
ครับ
จากที่แบบว่า40,000เนี้ยคืออ๋อเจ้าของเขาทักมาว่าจะขายให้เราอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าในราคา 40,000
ใช่ค่ะถ้า
ตอนแรกผมจะขอซื้อเขาก่อนแล้วเขาบอกเดี๋ยวรอให้หายก่อนแล้วค่อยไปซื้อครับ
ใช่ อืม แต่ตอนนั้นราคา250,000เนาะ
อืม
ครับ
อ่า
ที่เขาบอกว่าเขาจะขายอ่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ทักมาบอกว่าไม่ขายแล้วขายไม่ได้แล้วนะเขาไม่
อันนี้
อืม
หาย
เขารักษาไป20,000กว่าไป
อืม
เออ
ส่งเลือดไปตรวจอะไรเงี้ยเขาท้อแล้ว
อ๋อท้อจนท้อแล้วเรามาทักเรามาว่าจะขายจะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ขาย
ครับ ครับ ครับคนที่เลี้ยงเขาแนะนำให้
ให้ขายไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ขายหาตัวใหม่เข้าไป ครับ
อ๋อแต่เราไม่ยอมเราสงสารเขา
เพราะเขา
ใช่เราสงสาร
ครับ
โอ้บุญกุศลอันแรงกล้ามากเลยอืมสุดท้ายมาคือมาอยู่กับเราหายแถมให้คุณกับเราอีกต่าง
ด้วย ค่ะ <chuckles>
ครับ
หาก
ตอน
ใช่
อืม
มากะจะต้องผ่าอยู่แล้วว่ากะ
อืม
ว่าจะมีสิ่งแปลกปลอมอะไรเพราะเขาไม่กินอะไรเลยครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้เขาให้หมอมาดูหมอสันนิษฐานว่าเป็นพยาธิรุนแรงก็ลองฉีดนะหายฟุกเลยครับ
อื มเก่งจังเลยอ่ะแล้วเขาก็แข็งแรงด้วยนะปัจจุบันนี้คือเขาแข็งแรงมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
เลยอ่ะ คือโชคดีของน้องหมวยก็น้องเอ็มด้วยอะค่ะคือแบบว่าเกิดจากความรู้สึกดีๆกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็ตอบแทนน้องหมวยกับน้องเอ็มเลยอะค่ะตัวนี้ก็คืออยู่ได้ยาวๆไปเลยอะตอนณ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันอย่างเงี้ยอืมถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่สูงมากนะคะตอนนี้น่าจะสูงประมาณ
ครับ ครับ เป็นควายบ้านๆ140นิดๆนะครับ
140กว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ได้เอกลักษณ์ตามควายไทยของเขาดูตาแต้มนะคะดูตาแต้มนี่แก้ม
ครับ
แก้มจ้ำ
จ้ำมาครบทุกอย่างเลยอะค่ะคือแบบถุงเท้าถุงอะไรอย่างนี้นี่นะคะ ดูสันจมูกของเขาจะสวยมากเลย
มีดั้ง
ค่ะ
มีดั้งดูแบบว่าหน้าผากของเขาจะ
<chuckles>
ครับ
สวยมากเลยอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอย่างนี้ท้องของเขานี่ก็ประมาณอีกไม่ประมาณ8เขาก็ท้องประมาณ9 เดือนแล้วสิคะเนี่ยตัวนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าประมาณ11 เดือนเขาก็คลอดอะเนาะ
ครับต้นเดือนมกราคลอดแล้วครบ11
ใช่ค่ะ
เดือน
อืมต้นเดือนโอ้ยปีใหม่ชื่อไม้ชื่อตัวออกมาปีใหม่แท้เลยดูลำตัวของเขาดูหลายๆอย่างโอ้โห
อืม
<chuckles> ยังไม่คุ้น
โอ้แต่เขาได้อยู่นะเนี่ย
ค่ะ
ตัวยาวยาว
ตัวยาวได้อยู่ได้อยู่ ลุ้นอ่ะพี่ก็ช่วยลุ้นเลยอ่ะคือแบบว่า
ใช่หนูก็ลุ้น
เออ โหน้องหมวยนี่เลี้ยงจับอะไรก็ขึ้นนะเนี่ยตอนเนี้ยคือแบบว่า
<chuckles> ค่ะ
เลี้ยงควายก็ขึ้นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยให้คุณมากเลยอ่ะ
ครับ แรกมาตัวก่งนะครับผอม
อืม
แบบผอม
ก่งมีแต่ซี่โครง
เหมือนไม่ได้ท้องเลยอะตอนมา
อืม อ๋อคือตอนมาเขาก็ท้องด้วยอะไรด้วย
ท้องอยู่ค่ะ
ตอนแรกก็กลัวลูกเขาจะหลุดไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังให้หมออัลตราซาวด์ดูยังอยู่
อ๋อ อืม อืมช่วง
เขาไม่กินอะไรมา2 เดือนนะคะอยู่ที่นู่นอะ
อืมโหเขาก็ยังมีชีวิตรอดมาได้เนาะ
กิน ใช่ค่ะ
อืม
มาถึงหนูก็กรอกอาหารยัดหญ้าให้ลูกเขาได้กินนะคะ
อืม โชคดีมากเลยแม่นวลเอ้ย ชื่อแม่นวลเหรอคะตัวนี้
ชื่อแม่นวลค่ะ
ครับ
แม่นวลอายุควายประมาณกี่ปีแล้วคะเนี่ยตัวนี้
5 ปีครับ
5 ปีอู้ยังโตได้อีกเยอะ
<laughs> ค่ะ
โอ้ย
จะ6 ปี5 ปีกว่า6 ปี
ค่ะ
โหดูนะคะแม่นวลขอจับหน่อยนะ โอ้เขายังไม่คุ้นกลิ่นนะ
โอ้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  ยังไม่คุ้น
ไม่ยอมให้จับนะคะคือแบบว่าให้น้องเอ็มจับกับน้องหมวยจับได้นะคะ
<laughs>
คือเขายืนนิ่งมากเลยอ่ะ เออใช่ควายหางเขาจะสั้นเนาะโซนทางอีสานหางจะสั้นด้วยเปล่า
ครับ ตอนแรกตอนมาขนหางมันหลุดครับเป็นพยาธินะครับแล้วขนหางมันจะโกนหมดเลย
ตอนแรกไม่มีหาง หางไม่มีขน ร่วงหมดเลยอันนี้เพิ่งขึ้นมา
โอ้
อันนี้กำลังงอกมาใหม่
ใหม่ มีสีขาวแซมมาด้วย
โอ้ดูนะคะเขานิ่งมากเลยอะอย่างนี้เขาก็ตอนนี้เขาก็กินได้ตามปกติอะไรเงี้ย
ปกติค่ะกินเก่ง
ครับกินเก่งครับ
คุณแม่อยู่กับน้องพิมพ์เพชรนะคะซึ่งอีกหนึ่งตัวเพิ่งได้มาใช่ไหมคะน้องเอ็ม
ครับ
ได้มาจากที่ไหนอะคะตัวนี้
ได้มาจากคอกครูนันนะครับ
พ่อคุณนัน
ครับที่
อันนี้
อุทัย
อุทัยครับ
อ๋ออุทัยธานีบ้านละใกล้ๆนี่เอง
ครับ ครับ
ใช่
อ๋ออันนี้คือหน้าตาเขาทางไปทางไหนนะคะได้มาจากสายพันธุ์ไหนเนี่ยตัวนี้
น่าจะเป็นลูกลุงเพชรนะครับ
เป็นลูกของลุงเพชรเลยโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับแม่เขาชื่อบุญรวยครับเป็นลูกของบัวงอนนะครับแม่บัวงอนครับ
อืม อ๋ออ๋อจำได้แล้วจำได้คุณแม่จำได้แล้วนะคะคือตอนนี้คือเขา
ครับ
ได้มานี่ราคาค่อนข้างแรงไหมเพราะว่าตอนนี้คนต้องการเจ้าลุงเพชรนี่เยอะมากเลยอะค่ะ
อืมได้มาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ
แต่ได้มานานแล้วใช่ไหมคะหรือว่าเพิ่งได้มาประมาณ
ก็
ประมาณเดือนกันยา
โอ้
เพิ่งได้มาครับเพิ่งได้มาครับ
ก็พอๆกับแม่นวล
ครับ
อ๋อ อันนี้เขากี่เดือนแล้วคะกี่ปีแล้วถึงปียังคะเนี่ย
อันนี้เพิ่ง1 ปีครับ
หนึ่งปี
ยังไม่ถึง1 เดือนเลย
หน้าตาเขาก็ไปทาง พ่อเขาเหมือนกันนะคะเนี่ยคือแบบว่า นี่นะคะดูเขายังไม่ค่อยนิ่งนะคะแต่น้องหมวยจับได้อยู่คนเดียวกับน้องเอมนะคะ
ค่ะ เพิ่งเจาะตะพายใหม่
เพิ่งจับสะพายคือ1 ปีแล้วตัวเขาก็ เริ่มแบบจะเท่าแม่นวลแล้วอะค่ะก็คือประมาณ130กว่าแล้วเนาะ130
ครับ
140ใกล้140แล้วมั้ง
ยังไม่ถึง140ครับประมาณ
130 กว่า
เกือบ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 130นะครับ
อันนี้เพศเมียเหมือนกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
โหอย่างนี้ถึงแม้น้องเอ็มกับน้องหมวยคือแบบว่าจะได้ควายมาคือ3ตัวเงี้ยแต่ละควายนี่มีคุณภาพมากเลยแต่ละตัวคือแบบ
ครับ
ทั้งตัวนี้นะคะลุงเพชรทายาทของลุงเพชรแล้วก็ตัวนู้นเบิ้มพันล้านแล้วก็แม่นวลคือแบบว่าถึงแม้จะเป็นควายบ้านแต่ก็ส่งลูกให้ดี
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็คืออีก2 ปีกว่าๆแล้วก็จะผสมพันธุ์ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงลักษณะโครงสร้างของลูกของเขาเลยนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
แม่ของเขานี่
พ่อแม่เขาใหญ่
ใช่พ่อแม่ใหญ่ลูกไม่ต้องพูดถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้นี่ได้ราคามา
ครับ ครับ
ราคานี่300,000 400,000หรือว่า7 หลัก
อ๋อไม่ถึงครับ
<laughs> โหโชคดีมากเลยอ่ะน้องเอ็มนี่คือแบบว่าไปตามมาจนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเล็งไว้ก่อนใช่ไหมคะหรือว่าต้องเป็นตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อตัวนี้ไม่ได้เล็งเห็นสายเลือดเขาครับสายเลือดเขาไปดูแล้วเขาว่า เขาเดินมาหาด้วย
อ๋อก็คือเดินมาหาเอ็มอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยชอบครับครับ
<chuckles>
อ๋อแสดงว่าถูกโฉลกกับเราแน่เลยอืมเดินมา
ครับถูกโฉลกครับ
แอ
อ๋อเดินมาหา
น้องพิมพ์ลูก
เดินมาหาเอ็มเองโอ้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 
โอ้ แต่ยังไม่ค่อยนี่ตอนแรกเป็นอยู่ในฝูงครับก็เลยยังไม่ค่อย
อ
ต้อืงใช้เวลาหน่อย
ม ก็คือตัวนี้คือน้องเอ็มไปดูที่คอกของคุณนันเลยอะไรเงี้ยอ๋อแล้วใครแนะนำไปคะหรือว่าดูทางเฟซก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ดูทางเฟซเลยครับ
แล้วก็น้องเอ็มก็ไป
ครับ
น้องพิมพ์ลูก
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยน้องเอ็มกับน้องหมวยนี่คือกะจะหาแม่พันธุ์เข้ามาเสริมคอกของเราอีกไหมคะตอนเนี้ย
กะจะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวรอทำคอกใหม่ครับเดี๋ยวค่อยครับ
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยในการเอ็มหาข้อมูลกับน้องหมวยอะคือต้องไล่หาสายพันธุ์อะไรอย่างงี้ไหมหรือว่า
อ๋อดูสายเลยครับดูสายถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็ดูการจ่ายลูกเขาทุกตัวไงครับ
ต้องดูสายพันธุ์ค่ะ
อื
ค่ะ
มดูสายพันธุ์ดูอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะเป็นควายเหล่าหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
จากที่พี่ดูนี่คือน้องเอ็มก็แบบไปมาทุกที่เหมือนกันนะเนี่ยคือแบบว่าไปหาควายมาทุกภาคเหมือนกันภาคอีสานภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะเขาเริ่มแบบว่าเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วแต่พี่เต๋อยังเข้าใกล้ไม่ได้
ค่ะ
<laughs>
<chuckles> ยังไม่คุ้น
<laughs> เพิ่งอุ้ยแต่น้องเอ็มกับน้องหมวยก็เก่งนะคือแบบว่าเขาเพิ่งมาแล้วแบบเขานิ่งได้ขนาดเนี้ยกว่าจะผูกพันกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะต้องคุกคีกับเขา
อื
ต้องเล่นกับเขาบ่อย
ม น้องหมวยก็เป็นคนเลี้ยงทุกวันเลยติด
ครับ
หน้าตอนเนี้ย
ๆค่ะถ้า ก็เขาจะอยู่ช่วยหนูเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็หลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็คือหลักๆก็คือจะเป็นหมวยดูแลเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่หน้าตาเขาไปทางพ่อมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
คือแบบน้องเอ็มเห็นแล้วถูกชะตาเลยจัดการมาเลยนะคะตัวนี้
<chuckles> ค่ะ
เขาก็ไม่งอแงไม่ร้องไห้ไม่อะไรเลยดิ
ครับ ครับ
มาแบบ
ค่ะแรกแรก
นิ่ง
แรกๆมาก็ร้องหน่อยครับ
แรกนิดแรกแรกนิดหน่อยหา
ครับ
ๆอ๋อ
แม่ เขาเพิ่งหย่านม
อืมแล้วเราก็มาให้ความรักกับเขาอะไรอย่าง
ใช
ครับ
เงี้ยให้ความอบอุ่นให้เขา
่ ค่ะ
ก็เหมือนลูกของพวกเราไปเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ครับ
ในการมาแต่ละตัวอะไรอย่างเงี้ยเรามีแม่พันธุ์อย่างเงี้ยอนาคตอย่างเงี้ยเอ็มจะหาพ่อพันธุ์มาเป็นของคอกเราไหม
<chuckles>
โหมีครับ
ต้อง
ต้องหาครับ
แต่ต้องเด็ดเด็ดจริงๆ
ครับ
อ๋อก็คือตอนนี้ก็
ต้อง
<chuckles>
คือศึกษาไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ในใจระหว่างเอ็มกับหมวยเนี่ยคืออยากได้แบบว่าพ่อพันธุ์แบบลักษณะยังไงบ้างอะคะอะไรอย่าง
ใช่ค่ะ
ก็
เงี้ย
แข้งขากระดูกโครงสร้างครับต้องแบบเด่นๆเลยครับถึงจะเข้าครับ
อื ม เนาะ
ครับ
เอาไว้ดักสัตว์ด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้
ครับ
ใช่ค่ะ
ย ต้องมีพ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยเอ็มกับหมวยเนี่ยถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่เงี้ยเอ็มกับหมวยอะพี่อยากให้ฝากแนวคิดสำหรับคนที่จะมาริเริ่มเลี้ยงควายเหมือนเอ็มกับหมวยอย่างเงี้ยอยากจะฝากอะไรถึงแบบเพื่อนๆบ้างนะคะ
อืม ถ้าจะเริ่มเลี้ยงก็แนะนำให้ไปดูหลายๆฟาร์มครับไปดูตามฟาร์มใหญ่หลายๆฟาร์มครับ
อืม
ค่ะ
อืม
เนี่ย
ก็ศึกษา
แล้วก็ครับศึกษาค่อยศึกษาครับถ้ารีบร้อนไม่ได้ครับ
ศึกษา
<laughs> ช่วงนี้รีบร้อนบางทีเดี๋ยวถ้าพลาดมาก็เนี่ยครับ
<chuckles>
หมวยกับเอ็มเนี่ยคือแบบไม่ค่อยมีเวลาไปดูอะไรอย่างเงี้ยเคยผิดพลาดบ้างไหมคะคือแบบดูทางเฟซทางเน็ตทางอะไรเงี้ยเคยมีการผิดพลาดบ้างไหมคะหนู
ก็เคยมีบ้างครับ
ก็มีบ้างค่ะ มีอยู่มี
แล้วก็พอผิดพลาดก็เป็นบทเรียนนะครับ
ค่ะ
อืมถือว่า
แล้วก็หลังๆก็ได้ระวังขึ้นนะครับ
อื อ๋อแสดงว่าเราก็เคยผิดพลาดจากการดูทางหน้าเฟซทางโซเชียลทางอะไรอย่างเงี้ยมาบ้างอ๋อ
ครับ ครับ ครับบางทีในรูปอีกอย่างหนึ่งตัวจริงอีกอย่างหนึ่งอะไรเน้นไปดูตัวจริงดีกว่าครับ
นั่นก็ถือ อ๋อนี่นะคะคือแบบว่ากูรูมาแล้วนะคะคือมีบทเรียนมาแล้ว
ครับ
ถึงแบบว่าให้เป็นเน้นดูตัวจริงดีกว่านะคะคือแบบว่าจะได้แบบว่าไม่เสียความรู้สึกกันด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าจะได้เห็นตัวจริงคือแบบเห็นตัวจริงหนึ่งเห็นตัวจริงแล้วก็ได้พัฒนาสายพันธุ์ของเขาถูกด้วยอะไรด้วยเนาะเห็น
ครับ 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 ครับ
ใช่ค่ะ
โครงสร้างของเขาที่ชัดเจนแล้วน้องเอ็มแบบคิดที่จะเริ่มเลี้ยงศึกษาควายเผือกบ้างไหมคะเอ็มน้องเอ็มกับน้องหมวยอะค่ะ
ก็มีอยู่ครับ ถ้าเจอตัวไหนถูกใจก็ อาจจะเข้าอีก
ก็น่าจะ
อ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ืม
เพราะว่าก็อยากได้เพราะเรามีควายดำอยู่แล้วเราก็อยากมีควายเผือกบ้าง
สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่น้องเต๋อต้องขอขอบคุณน้องเอ็มและน้องหมวยมากขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หากท่านใดสนใจนะคะหรือว่าอยากจะมาชมควายน้องเอ็มหรือว่า หาชมห่านของน้องเอ็มกับน้องหมวยได้นะคะที่เบอร์ไหนคะน้องเอ็ม
เบอร์086ครับ548ครับ1712ครับ
แล้วมีทาง Facebook อะไรไหมคะ
Facebook ก็มีครับชื่ออรรถพลทองอร่ามครับ
ภาษาอังกฤษ
อรรถพล
ครับภาษาอังกฤษครับ
นี่นะคะอรรถพลทองอลามนะคะชื่อเฟซนะคะแล้วก็มีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะคะคุณแม่ขึ้นให้เรียบร้อยและท่านใดสนใจนะคะควายหรือว่าอยากมาชมควายน้องเอ็มหรือว่าน้องหมวยหรือว่าชมห่านของน้องหมวยก็ได้นะคะติดต่อได้เลยด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณแม่น้องเต๋อน้องเอ็มแล้วก็น้องหมวยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย